อ่า
ก่อน
เอาก้อนนี่บาน
เอาไปเริ่มที่ไอ้วิน อันจะไปปลูกเนาะจ้ะพี่น้องนี่ก็จะมีหากเพิ่นเนาะจังสีเนาะรากเนาะ กระตัดประมาณนี้แหละจ้ะนี่
จำได้หนึ่งหนึ่ง
จังสีนี่นี่เนาะ นี่แบบนี้เนาะ
แมน นี่นะครับ
นี่แหละจ้ะบ่ต้องช้ำยากเนาะจ้ะพี่น้องเอาไปเสียบไปเลยแล้วก็บำรุงรดน้ำเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นก็สิได้ใหญ่ไปจังซี่ออกให้เหลือหาเนาะจ้ะเพิ่นก็สิออกมาแบบนี้เลย
แมนครับ นี่แหล้วนะครับ
นี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอน์วินเนาะจ้า
สวัสดีพญามิใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีที่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันในตอนเที่ยงๆเนาะกับบ่าวมีกับน้องหนึ่งเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เที่ยงของวันที่เท่าใดมื้อนี้
มื้อนี้ก็เที่ยงของวันพฤหัสบดีเนาะจ้าตรงกับวันที่สิบห้าจ้าเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
มื้อนี้เฮามาสวนคือเก่าเนาะแต่ว่ามื้อนี้เป็นสวนลุงเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
อยู่บ้านน้องเมฆครับนี่แหละเห็นกอไผ่นี่สิพามาเบิ่งแหนงไม้ไผ่เนาะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวหน่อไม้กิมซุงหน่อยวินเนาะ
แม่นครับไปเพื่อเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งเลยครับครับ
พาพี่น้องไปฮักเลยจ้ะ
นี่แหละนะครับเข้ามามีอยู่สองกอเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะนี่ละจ้ะขอบคุณ
ก็ตัดแต่งไว้แนวนี้เนาะ
ตัดกกใหญ่จังสีน้อยวินเนาะ
นี่ครับมี
มีพี่น้องเพิ่นถามมาเนาะ
แม่น
ตัดกกใหญ่แล้วก็สิจงไว้แต่กลางกอบ่หลายแต่ว่าอ้อมๆนี่เพิ่นก็สิออกบัดนี้เนาะ
แม่น
นี่ก็เลือกเอาคือเก่าน้อยวินเนาะ น้อยๆแนวนี้ จังสีน้องนึงก็สิเอาออก คือเก่า
หาเลือกเอาแต่จำซ้ำทุบนี่ก็ได้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้น้ำ ขาดแน่เนาะครับ
แม่นจ้ะเนาะก็เลยบ่มุกปานใดเนาะไอ้วินเนาะ
แม่
สิ สิเด้
อยู่ข้างทางเลยได้ครับนี่ก็ได้
ปลูกไว้ตามหัวตามสวนเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น แต่มันนี้ก็สิได้ซ่อมให้เบิ่งอยู่ดอกเนาะแต่สิอาจสิบ่ได้ปอกนะน้องหนึง
แม่นจ้ะจังสิ แต่ว่าตัวที่น้องนึงอันนี้ไว้ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
ถึงแล้วนะพี่
รุ่นนี้พอดีอยู่น้องหนึง
แม่นจ้ะ
แกงใส่ไข่มดแดงมื้อนั้นก็คือจังขนาดนั้นน้องหนึง
แม่น
ไข่มดแดงผักขอนแก่นเฮ็ดบดครับ
อ้วนแฮงนอ แม่นเพิ่นไหม ว่ามันนอ นะ อืม ใช่เลย ผู้ฮักเนี่ยบ่เห็นแล้วบัด ตัวนี้อยู่ไหน
ไปไล่มาอ้อมมาทางพี่น้องหนึ่งก่อนจึงไปกอพุ่น
จ้ะ
อืมแหงอวบๆอยู่ครับ
เป็นฟังเสียง
นี่ก็สิได้ไปหลายกออยู่บ่ยักแนวน้องหนึ่ง
จ้ะแค่เบิ่งสองก่อนนี่ก็น้อยวินเนาะ
แม่น
คันใดพวกแกงพอจังไดกะเอาเลยน้อยวินเนาะ เพราะว่าซุ่มนั้นก็ปล่อยให้เพิ่นใหญ่อีกเนาะ พี่น้องเนาะ
ซุ่มตัว ทางไว้เนาะแต่เอาหลายๆรอบก่อนนั่นก็ ตอนนั้นอยู่ในบ้านเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ในบ้านค่ำคุณลาดครับก็ห่างกันบ่ไกลกับบ้านลุงนี่ครับ
ก็เป็นบ้านติดบ้านต่อกันหน่อยวินเนาะ
แม่น ที่น้องหนึ่งน้อยใหญ่อยู่ไหนเห็นบ่
โอ้ โหเห็น นี่ นอนลำกะเอานี้มันคือเก่า
แต่ว่า ขอดีเพิ่นนี่สิจืดไว้ยามต้มเนาะ
แม่นจ้ะ
ขอเสียเพิ่นนี่สิปอกยากแน่ครับแห้งหน่อยนี่เนาะ
จ้ะ นี่เดี๋ยวพี่ แม่นเพิ่น ตายไปเอากอยหลายๆพุ่นบัดนี้
อยู่
มันก็เบิดเลย
ยังอยู่น้องหนึ่ง
ออกมาทางผีเนาะ
แม่น พี่น้องหนึ่งพี่ ย่างไปเลย
อย่างใส่เลยว่าซั่น
เหลือก็
ที่ได้เหลือก็ลงหนึ่งก็เอาหลุนทีละ
เอา
ก่อน
เอาก้อนนี่บาน
เอาไปเริ่มที่ไอ้วิน
เดี๋ยวไปขับยับกันมือกล่องก็ได้
เอาไก่น้ำแน่ไก่น้ำแน่น้อยวินเนาะ
แม่น
พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าน้องหนึ่งฮัก ตัวใหญ่ที่นั่นน้องหนึ่งฮักเอาไป
รอบ
สุดรอบนั้นเนาะ
รอบก้อนนี่บ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อ่ะเหลือกเหลือกดีๆ
เหลือกเอาเนาะ เอา
อ่ะยับไปพุ่นประมาณ
จ้ะ เหลืออีกเหลืออีกโอ้โหหัวแพ้ งามค่ะ พี่
<laughs> เลือกบ่ถูกบ่น้องหนึ่ง
เลือกบ่ถืออีกแล้ว
สั่งล้างเลยนะครับน้องหนึ่งเลือกบ่ถูกไว้
คันร้ายก็เลือกบ่ถือ คำว่าร้ายเลือกดี <laughs> เลือกได้
ถึงบ่หลายนี่บ่ได้เลือกแล้วน้องหนึ่ง
เลือกเลย บ่ได้เลือกเลยหักเอาเลย ตัวนี้ก็ปล่อยเพิ่นยาวก่อนว่านอเพิ่น
ใช่นอเพิ่นน้องหนึ่ง
นี่
นี่ครับนอก็มีอยู่ครับนะ เอาปล่อยไปหันก่อนครับให้เพิ่นใหญ่ใหญ่จังเอาน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะเอาแหนงเพิ่นก่อนเนาะ นอเพิ่นนี่สิยาวโดนเด้พี่
วันนี้ทุ่งผายก็มานำอยู่ครับ
นี่ดีวินนี่
ไอ้นี่
นี่ดี เมื่อพายสิบ่ทันมือหักอีกแล้วเด้ พี่ขึ้นมาเถิงพี่ ตัวนี้อวบๆตุปุหน่อยๆอีกเนาะ โอ้ยตรงนี้งามแห้งมือนี่
นี่นะครับ
พี่ห้าอีก งับมาไอ้วินงับมา
ยาวน้องหนึ่งยาว
ตัวนี้อ่อนโผดปะ อุ้ยตัวไหนพี่เนาะ เดี๋ยวมันยังหักออกให้ นี่ งามเนาะ
ไปแล้ว
นี่ดิ
อ่ะ
อุ้ย ฟังเสียงเฮ้ย
<laughs> ฟังเสียงบ่ได้ยินปานใดบ่อยากรถแล่นหลาย
เดี๋ยวไอ้วินมาถ่ายทั้งปีได้ให้ผู้ใหญ่มึงให้เบิ่งนำเนี่ย ว่าเนี้ยงามจำได้ทาง นี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็นนำ ที่ให้อันนั้นเพิ่นได้พุ่นที่เงี้ยวๆไกลๆเพิ่น พุ่นน่ะ พี่อีกพี่ ท่านอีก โอ้ยพี่เดวินข้างในพี่ มาบาทนะทั้งพี่บาทนี่ พี่วิน
ใช่แล้วนี่
มือกล่องนี่จะน่าจะถามหน่อใหม่
<laughs> ไปเอาตัวลายเราได้ทางนี้
มือกล่องแหงเปล่าก็มือ หักไปเลยนี่
เอาตัวจังล้างเราได้นะครับ
นอโบเหี่ยวน้อยวินเนาะ
แหนงหนึ่งหนึ่ง
เนาะโอ้เน่ <laughs> โบเหี่ยว แหนงอวบแหงจ้ะ นี่อีก พี่เด็กตัวนี้เอาตัวนี้ได้อยู่ได้นี่ เขือกเอา พี่มาเอาทั้งพี่บ่ได้
อ่ะหนึ่งซ้อมออกนำมาหนึ่ง
แม่นจ้ะคอเพิ่นยาวแฮง
หักตัวยาว
คอเพิ่นปงไหม มาบัดนี้ อืม จะได้เลยอยู่
นี่หนึ่งนี่นี่นี่
นี่นะ
นี่
หักไปหักมาหักถิ่มเบิดป่านนี้กูเอาบ่มี นี่ พี่เด้ พี่ พี่เบิ่งแน่พุ่น
โอ้ยทางปุ่นยังอีกอยู่นะครับ
อือ
ปล่อยมาทางนี้กันครับ
ตัวนี้ยาวครับ
ปกติขันซ้ำกันเลยนี่รุ่น
อุ้ย ถ้ารุ่นนี้มีน้อยวินเนาะ
แม่นก็สิบ่ได้ซ้อมหลายนะครับ
แม่นจ้ะ นี่
เพราะว่าสิบ่มีขอแก่เพิ่นหลาย
พี่อุ้ยเอาตัวนี้ออกค่ะตัวนี้เอาตัวนี้ค่ะ
ยังประกาศเนี่ยเลยครับใบไผ่หลาย
ค่อนข้างหนาเลยแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ถ้าอยู่มองดูแลได้ใบเพิ่นนี่ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีกันนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะแม่น
กันบ่ยานไฟไหม้นะครับ
ต้องสังเกตเบิ่งเอาเนาะ
แม่น
รักษาจ้ะพี่น้องรักษาซอยกันเอาเนาะ
ถ้าไฟไหม้นี่นอก็สิบ่หัวบ่ใหญ่แนวนี้ได้ครับบ่คือไม้ไผ่ป่าเด้นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ไฟไหม้นี่หาหลายตายเลยเด้ครับ ไผ่กิมซุงนี่ครับ
บ่คือกันปานใดเนาะ
แม่น
โอ้ โหมันเกิดขึ้นเลย มันเด่นบักหลี่บาด
เดี๋ยวน้องหนึ่งนี่
ตอนนี้วินน้อยซ้ำผิด
หน่อยวะ
ตัวนี้ มันสอนด้วย ส่วนที่เลิกๆกันได้วิ
เริ่มจากแหนง ผมว่ารุ่นนี้ได้ครับพอดี
เนาะ
เพราะว่า
เห็นขึ้นมาสั่นอยู่แต่ว่าอยู่ทางใต้บ่สั่นเนาะวินเนาะ
แม่น เป็นเนื้ออ่อนเบิดครับส่วนหลาย
เห็นนะ
นี่น้องหนึ่ง
ใช่แล้ววิน เริ่มแล้วเริ่ม
เก็บจนวิ่งมันหักจนวิ่งมันตรงนี้
เริ่มเริ่มมือ หามือเก็บเริ่มวิ่งแล้วจ้ะ เมาแดดผอมบ่แดดค่อนข้างร้อนหน่อยวิน ขนาดอยู่ในโฮมนี่ นะ มึงในกระตายวินมึงในกระตา อ้วนๆอุบวบ นี่นะ ย่างอีกจ้ะ ตัวนี้บ่แม่นนอนนั่งดินเนาะตัวนี้สิเป็นเตาออกมาหน่อยวินเนาะ
แม่น
นี่นี่ นี่ไก่เพิ่นยาวเนาะ
แต่ว่าก็สิก็สิใหญ่อยู่เด้นี่ยาวเนาะ
ยาวจะใหญ่
ตัวนี้ก็จงไว้คือกันบ่น้องหนึง
จงไว้เลยวินบ่เป็นหยัง
แหนงนี่ไหม
จะโอ้ยบ่
เอาอยู่ไหม
ตัวนี้เอาแหนงหนึงตัวนี้จง
แหนมหายัง
แก้มส้มส้มไว้วิน
<laughs>
พอดีลมมาพอดี อึบ จังสีน้องนึงกับสีจงไว้ได้นี่จ้ะพี่น้องพูดกับสีใหญ่ตุปุติปีได้นี่เนาะ นี่แบบนี้เนาะ
แม่น นี่นะครับ
นี่แหละจ้ะ
ทางพี่บ้านน้องหนึง
จ้า
พี่
นี่เดี๋ยวไอ้วิน เถอะ
ใช่แล้วน้องหนึง
นี่ตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นดูเลิก พี่พี่พี่ก็ได้
ถ้าเอาไปปลูกนี่จะเอาลักษณะแนวไหนได้จะพาบอกนั่นน้องหนึ่ง
แม่จะสิบอกวิธีเพราะว่าพี่น้องเพิ่นถามมาหลายอยู่ว่าเฮ็ดจังใดจังสิมีแหนงแนวนี้น้อยวินเนาะ
แม่น
มีแหนงมีนอจังสีเนาะจ้ะหลายๆแนวนี้เนาะ อีกก็จังไอ้วิน จังบอกพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะ
แหนงอวบ <laughs>
เนี่ยมันออกเลยดิ เอามาบอกพี่น้องให้วินนี่จังสิ มันจะไปปลูกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ก็จะมี หากเพิ่นเนาะจังสีเนาะรากเนาะ กระตัดประมาณนี้แหละจ้ะนี่
จำได้หนึ่งหนึ่งประมาณ
ประมาณแขนเนาะ
นี่นะครับ
ประมาณจังสีละจ้ะจากนี้ มานี่ ตัดให้เพิ่นแล้วก็เอาไป ตั้งเสียบเลยเนาะบ่ต้องซ้ำยากเนาะจ้ะพี่น้องเอาไปเสียบไปเลยแล้วก็บำรุงรดน้ำเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นก็สิได้ใหญ่ไปจังสีบัดยามนั้นน้องนึงก็สิกะว่าเพิ่นมีอยู่ยี่สิบยี่สิบต้นแนวนี้เนาะ ก็สิตัดออกให้เหลือหาเนาะจ้ะเพิ่นก็สิออกมาแบบนี้เลย
แม่นครับ นี่นะครับ สังเกตว่าก็สิออกจะนำตอเพิ่นนะครับแหนงนี้
ที่เขาตัดออกเนาะ
นี่ แม่นครับเป็นตอเพิ่นเบิดเลยนะครับนี่ นำจังสีกระตอนะครับนี่ จังสีกระตอ
ส่วนหน่อไม้ที่เพิ่นถามมาก็ซื้อหน่อไม้กิมซุงหน่อยวินเนาะ
แม่นนี่ครับเบิ่งชัดๆเลยตอนนี้คือตัดออกเพิ่นก็สิออกน้ำตาเพิ่นล่ะครับบัดนี้
แม่นจ้ะ
น้ำตาน้ำ
นี่ตาเพิ่นไอ้วินนี่แบบนี้
อันนี้เพิ่น
นี่ตาเพิ่น
นี่ครับออกน้ำตาแนวนี้เนาะ
นี่แม่นจ้ะ หักบ่เบิดไอ้วินมาเอาอีกก่อน <laughs> เดี๋ยวค่ะถ้าปวดนี้ถ้าปล่อยไปอีกเพิ่นก็สิยาวกูมูได้บาดนี้เนาะแต่สิเป็นเหี่ยวๆเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
ใช่ละน้องนึงเนี่ยมา พอดีเด้ นี่ นี่เห็นบ่ เป็นอยู่เลิก เนี่ยมขึ้นมา นี่ที่ไหนพี่เนี่ย เอาได้ด้วยเนี่ย นี่ละจ้ะ ประสบการณ์ของหนึ่งก็บอกไปแล้วว่าเป็นจังไดแน่น้อยวินเนาะ
แม่นครับ
สิได้พาพี่น้องไป บอกอยู่บ้านคนละน้อยวินเนาะ นี่วิน โอ้
นี่ในนี่นะครับ
นี่
ก็บ่เห็นข้าวเดียวท่านนี้ครับนี่กลายเป็น เป็นลำเป็นใบขึ้นเนาะ
แม่นนี่ก็บ่แม่นแม่นอีกบ่เนี่ยไอ้วินเดี๋ยวเด้อ
จังได๋นี่
นี่นี่ใกล้ๆกันนี่ ตรงนึงว่าแม่นพุ่นน่ะ บักอย่างนึงเลย พี่อยู่เถอะพี่ น่ะ น่าวับเลยเด้อแงงแงงแงง พุ่นน่ะ นี่ติล่ะ
ครับ
นี่เกิด
ตาเพิ่นออกแนวนี้
เกิดน้ำตาเนาะ
หักออกแนวนี้ก็สิโป่งอีกแนวหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตัวนี้อ่อนเบิดเลยครับ เทิงเพิ่นหนึ่ง
โอ้ สวยงามแฮงจ้ะ
อ่ะลงมาเล่มอีกเล่มเนี่ยมื้อนี้ <laughs>
ปล่อยให้เพิ่นยาวแล้วเพิ่นเหี่ยวเบิด
แม่น นี่แหละนะครับ มองก็มองอันนี้เนาะครับทางหลังนี่ก็จะเป็นป่ายางป่านี่นะครับ
มันสวนหน่อยดิ
น้ำสวนครับเป็นเหล่าไก่โลกไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ปลูกไว้ได้นะเป็นพืชหลายอย่างนะครับ นี่เป็นคาเป็นหยัง ปลูกแซมไว้น้ำสวนยางสวนหยังนะครับ ทางปุ่นก็มีบักพร้าวมีหยังน้ำกันนะครับ ผม นะครับ ก็ปลูกไว้ปี ปีแรกๆนี่ก็สิบ่ทันเห็นผลผลิตหลายนะครับ ประมาณสองสามปีเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะต้นนี้ที่ได้หลายเนาะต้นนี้ที่หลายๆกระตัด
สามสามถึงห้าปีพุ่นละครับบ้านนี้ครับปรับปรุงกันแนวโอ้ยได้ขาย ทุกอาทิตย์เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะรดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะ
แม่นคันมีสองกอแนวนี้ก็ อาทิตย์ละ ว่าง่ายๆอาทิตย์ละสองเทื่อพุ่นเนาะแต่ละกอนี่ครับก็สิออกหลายแนวนี้เฮ็ดเป็นมัดเป็นหยังไป
จ้า
ขายนำตะลงตลาดนะครับ บ่คู่กันนะครับยามหนึ่งแรงแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็สร้างอาชีพเป็นรายได้เสริมได้นะครับ
แม่นแกงหน่อไม้สดนี่สุดยอดเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเอาไปเฮ็ดเมนูได้หลายอย่างครับ บ่ว่าสิเป็นหยังแน่น้องหนึ่ง แกงต้ม
แกงต้มเนาะเพิ่นต้มแล้วเพิ่นเอาไปผัดอีกก็ได้เด้อไอ้วิน
แม่น
เอาแล้วเนาะจ้าว่าสิพาพี่น้องเขาไปในบ้านตอนนี้ก็บ่ายสองสิบ่ายสามแล้วก็คือสิบ่ได้ก็สิได้ไปปอกเองกับแม่นั่นล่ะเนาะเอวินเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้นึงก็ปอกไปขาวๆเนาะจ้ะเนาะเห็นแล้วจ้ะผลงานของเฮามื้อนี้กับพาพี่น้องมาหาหน่อไม้กิมซุงเนาะจ้ะสองกอนี่ได้ล้นตาเลยได้อจ้ะพี่น้องหมานขนาดคือเก่าเนาะไอวินเนาะเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้น้องนึงกับไอวินก็สิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะมาหักหน่อไม้ก็ได้ล้นตาก็ถือว่ายังคงความหมานความได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะแต่ละมื้อเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดคลิปหยังแต่ละมื้อให้พี่น้องได้รับชมแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
เอาแล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม สำหรับการ พาเขามาหาหักแหนงหน่อไม้นะครับอยู่ในหัวในสวนนะครับผม วันพฤหัสบดีที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม ก็แบบนี้แล้วนะครับแบบบ้านวินกับน้องนึงแนะนำนี่นะครับสำหรับท่านใดที่อยากเอาไปปลูก เพื่อเอาไว้กินเองหรือว่าไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้ครอบครัวก็ได้นะครับผม หน่อไม้กิมซุงนะครับก็บอกอย่างละเอียดแล้วนะครับในคลิป ก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากผู้ใหญ่มีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่าน จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันมื้อใหม่ครับ